ช่วงที่ผ่านมาเอาเฉพาะ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ได้คิดว่ามันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย เท่าที่สังเกตเห็นในโลกออนไลน์แล้วกันซึ่งปกติก็จะคุยกันแต่เรื่องของ ว่าแนวโน้มการเติบโตนะคะเก็งอัตราดอกเบี้ยทิศทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเริ่มมีนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพูดคำว่าปัญหาเชิงโครงสร้าง พูดคำว่าความจำเป็นเร่งด่วนของการต้องปฏิรูปเศรษฐกิจ แล้วก็พูดในลักษณะที่พยายามคิดกันจริงจังนะคะมากขึ้นไม่ใช่แค่เป็นการพูดลอยๆว่าเราต้องปฏิรูปแล้วนะนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งจริงก็ต้องเอ่ออย่างเกียรตินาคินภัทรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันการเงินหนึ่งที่ผลิตงานวิจัยที่พยายามชี้ นะคะให้เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าความสามารถในการแข่งขันเราเนี่ยถดถอยลงมากแล้วมันถูกกระแทกถูกกระเทือนจากการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ส่วนหนึ่งคุณธนาธรพูดไปนะคะเรื่องของความการขาดความสามารถในการส่งออกอย่างเช่นเมื่อก่อนเราส่งฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ใครบ้างยังใช้ฮาร์ดดิสก์อะไรเงี้ยนะคะเรื่องของภัยคุกคามที่เริ่มเข้ามาที่อุตสาหกรรม auto นะคะเพราะว่าเนื่องจากการเปลี่ยนทิศทางของไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวซึ่งต้องการรถไฟฟ้ารถ อี วี เมื่อเช้าก็เพิ่งไปอันนี้ก็กรณีล่าสุดพอดีเพิ่งไปร่วมเสวนาของจัดโดยสหวิริยา School of Engineering นะคะเขาชวนไปแลกเปลี่ยนกันเรื่อง Green Steel นะคะซึ่ง ก็ไม่ได้รู้เรื่องวิศวกรรมอะไรใดๆเลยนะคะแต่ว่าก็ไปในฐานะเออไปหาการเงิน
มันมันคืออะไรนะครับ
Green Steel มันคือไอเดียที่ว่าเราจะต้องผลิตเหล็กกล้าสีเขียว คือเพราะว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยคาร์บอนค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าก็ยังใช้เช่นถ่านหินในการผลิตใช้ความร้อนสูงอะไรต่างๆมันก็ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่คุยกันว่ามันน่าจะลดคาร์บอนยากหรือที่เรียกว่า hard to abate แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรแต่ที่น่าสนใจคือวิทยากรหลายท่านในวงเนี่ยคือจริงๆงานเสวนาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งชื่อ Green Steel เขาตั้งชื่อว่า Green Steel Apocalypse <laughs> อันนี้ก็เลยส่วนตัวก็เออสนใจชื่องานมากเพราะว่าถ้าฟังดู Green Steel มันดูเป็นอนาคตนะมันเป็นความหวังแล้วมาผูกกับคำว่า Apocalypse นะพอถามทางองค์กรผู้จัดเขาก็บอกว่า ไม่ได้แล้วมัน <laughs> คือต้องเปลี่ยนไม่งั้นคือตอนนี้เราก็แย่อยู่แล้วแต่ว่าประเด็นคือมันเขาบอกว่าความท้าทายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าจะต้องไปสู่ Green Steel ให้ได้เพราะว่าทิศทางทั้งทิศทางโลกด้วยทั้งลูกค้าทั้งอะไรต่างๆแต่ ตอนนี้เหล็กไทยอย่างที่ทุกคนก็ทราบใช่ไหมคะเราก็แข่งไม่ไหวละนะคะเพราะว่าเราก็โดนดัมโดนเหล็กจีนเข้ามาตีตลาดยังไม่นับเรื่องของเหล็ก ด้อยมาตรฐานเรื่องกระบวนการ ไอ เอฟ อะไรต่างๆที่หลายประเทศไม่ใช้แล้วอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความท้าทายแบบนี้ซึ่งคิดว่า ถ้าหันกลับมาดูในประเทศเนี่ยเราก็จะมี ภาคเศรษฐกิจที่ เหมือนอยู่ในภาวะแบบนี้เหมือนกันคือ ความท้าทายในการไม่ใช่แค่ท้าทายที่จะปรับตัวสู่อนาคตว่าจะไปยังไงแต่ว่าตัว ต้นทุนภายนอกอ่ะซึ่งจะขอใช้ศัพท์ที่นักเศรษฐศาสตร์ชอบใช้แล้วกันก็คือ externalities อ่ะต้นทุนภายนอกต่างๆซึ่งเราอาจจะไม่เคยคิดถึงมันเท่าไหร่เนี่ยมันเริ่มไล่ไล่มาทันนะคะอย่างเรื่องการปล่อยคาร์บอนนี่ก็เป็นตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาภาวะโลกรวนซึ่งเป็นโลกเดือดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเป็น คือมันเลยเป็นเรื่องที่ก็เข้าใจว่ายากมากๆสำหรับแทบทุกภาคส่วนนะคะคือจะไปข้างหน้าก็ไม่แน่ใจเอ๊ะทิศทางจะไปยังไงหรือหรือจะแข่งได้ไหมในแง่นี้แต่ว่าในขณะเดียวกันพอกลับมาดูสมรรถสมรรถนะของตัวเองอ่ะก็เหมือนแบบเอ๊ะมันกลายเป็นว่าเราก็ถูกดึงนะหรือว่าเราวิ่งได้ช้าลงมีปัญหาที่ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยมี ปัญหาหลายส่วนนะคะ